ดับเบิลยู เอส เลย
ไปเลยนำเลยใครนำเลยกูไปตากล้องกูอยู่ข้างหลังพวกมึงนี่แหละลามึงโดนก่อนกูไม่ได้ร้องก่อน เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
โอ้มาแล้วโอ้
โอ้
โอ้เอาละครับทุกคนนะยินดีต้อนรับทุกคนนะเข้าสู่เกมอะไรนะ
โอ้
For Of Life ใช่ไหม
ฟอกฟอก
จ้า
อ่า Fog Fog Online Fog แล้วกบอ่ะกบกบ
วอล์กวอล์กวอล์ก นี่
ออฟไลท์ไม่ใช่ฟอกนั่นมันกบอันนี้ฟอกที่หมายถึงหมอกหมอก
โอ้โหแล้วดูโอ้ โหหมอกโอ้โหดูดิ
หมอกหมอก
หมอกกับชีวิตเหรอโอ้โหอยู่ไหนวะเนี่ยไหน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 คนไหนคนหมาคนไหนคนไหนฟุกวะ
อ่าข้างล่างข้างล่างมีพริกด้วย
กระโดดดิใครใครใคร
นี่
นี่มันมันมันมี
ใครฟุก ใครฟุกกระโดดดิ
ไหน
ไอ้ฟุกคนไหนวะ
ฟุกอยู่นี่ฟุกอยู่นี่นี่
โอเคโอเคโอ้ยเขาเกลียดเลยแม่งไม่มีชื่อบอกเลยนะเขาแย่เลยเว้ยเอาล่ะเราภารกิจเราคืออะไรวะ
แต่เพื่อดูนี้นะไม่รู้เหมือนกันนะมันให้เราหาทางออกอะไรก็สักอย่างมั้ง
โอ้เฮ้ยเราเราเรากด map ด้วยไหมกด M โอ้นี่กด
มันไม่ได้บอก
M ดู map ได้เราอยู่ไหนอะเราอยู่แคมป์ปะ
อ่าอีกอีกอีกอย่างนะคนคนที่เข้ามาคนแรกอ่ะนะคนที่เป็นคนแรกมึงเปิดได้ map แค่คนเดียวทำไมกูเปิดไม่ได้ map ไม่ได้วะหมาเปิดได้ปะ
อ้าว
เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้
กูกูสินะกูเปิด
ไอ้บอยเปิดได้คนเดียว
map ได้คนเดียวเอาแล้วแล้วเราอยู่ไหนกูยังไม่รู้เลยเนี่ย
อ๋อ
อยู่ตรงเต็นท์มึงดูที่เต็นท์อยู่ตรงไหน
อ่าเต็นเต็นมีเท้ามีเท้าอ๋อเนี่ยแคมป์เจอแล้วนี่แคมป์แคมป์
เต็นเต็น
ไม่ไม่ไม่แคมป์มัน
เฮ้ย
แคมป์แคมป์มันหันหน้าไปฝั่งนู้นใช่ปะ
แคมป์มาแล้วมึงเห็นที่ข้างล่างไหม
กด M
โอ้ยวิ่งได้ด้วยสวย
ใช่กดใช่กด shift วิ่งได้พี่
มึงดู
อุ้ย
<laughs> วีพี
โอ้ยเฮียอะไรโอ้ยโอ้ย
อะไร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 เฮ้ยอะไรอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยคุณคุณหน้าแดง
นั่นแหละ อยู่ดีดีนี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเจอต้นไม้เฮ้ยกูเจอต้นไม้วิ่งมานี่มานี่ทุกคนไปไหนอะ
อะไรวะน่าดู
อยู่ไหนกัน
อยู่นี่อะไรอะไรใครยิงอะทำไมมีคนยิงปืนวะอะไรวะอะไร
คุณมาไม่ดีก่อน อะไรวะ อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวต้นไม้ต้นไม้ตรงไหน
อะไร
อะไรอะไร
วะต้นไม้กูกู
อะไร
ต้นไม้
กด
วะ
ต้นไม้อยู่ตรงไหน
N กด N คืออะไรอะ อ๋อกด N กด
มึงไว้
N เปิดกด N เปิดไฟฉายเหรอเฮ้ยกูเหนือ <laughs> กูเหนือ
หาไว้ซูมนะเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเราค่อยๆ
โอ้โห
โอเคอ๋อ
เดินค่อยๆเดิน
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร
ไอเสียง
เสียงอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเงียบก่อนเงียบก่อนโอ้ยมีคนตามมาไอตัวเฮียอะไรมานะ
เฮ้ยมัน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  เฮ้ยอะไรวะอุ้ยอุ้ยอุ้ยมึงยิงปืน
เอา อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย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 กูกูเจอกูเจอเนี่ยกูเจออะไรเนี่ยเฮ้ย
โอ้ยเอายัง เลย
คุณคุณดูนี่ดิอะไรอะไรเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยข้างหลังกูเนี่ย
อะไรอะไร โอ้ตัวอะไรวะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันจะไปนะ
แย่แล้วแย่แล้วเว้ยแย่แล้วเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปไหนแล้วมั่วเนี่ย
ไอ้เฮ้ยเดี๋ยวมาตามมาตามมาโอ้
เอ้ย
ตามอยู่ตามอยู่
มันตามมาไม่ติดเลยอ่ะ
เฮ้ยชิบหายแล้ว
ที่ขวาซูมได้ที่ขวาซูมดูได้
มันมันมันมีมันมีมีกระสุนปืนให้ด้วยมันต้องมีปืนยิงมาสิวะ
กดกดกดคลิกขวาเพื่อซูมดูได้เพื่ออะไรวะ
ซูมซูมทำไมซูมทำไมวะเนี่ย
โอ้คุณหมาหายไปไหนคุณหมาโดนบ้าบ่
อ๋อไม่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 มันมัน
เอ้า เอากูอยู่ใครเนี่ยกูอยู่ใครเนี่ย
มันมันไล่คุณบอยมันไล่คุณบอย
ใช่มาไล่กูเว้ย
เออคุณหมาหายไปไหนวะเนี่ยคุณหมาหายไปไหนผมอยู่กับไอ้บอยเนี่ย
เฮ้ยผมผมอยู่หลังมันผมอยู่หลังไอ้ไอ้ตัวที่มันไล่
โอ้โหเหี้ยเลยแล้วกูเดินมาไหนกูยังไม่รู้เนี่ยที่มาแล้ว
นี่นี่เห็นยังเห็นยังนี่ข้างหลังใครข้างหลังผมอยู่ข้างหลังใครไม่รู้
โอ้ นี่นี่ผมผมอยู่นี่ผมอยู่นี่
เออเออโอเค
มันตามมันตามกูไม่
โอเคโอเค
ไอ้คุณบอยอยู่ไหนวะ
หยุดเลยอ่ะมันตามกูไม่หยุดเลยทำไงอ่ะทุกคน
บอยมีแผนที
โอ้ กูกูพยายามจะวิ่งกูไม่รู้ตัวเองอยู่ไหนกูวิ่งกลับมาแล้วนะกูอยู่เจอเจอแล้วกูเจอพวกมึงแล้ว
่ ว่าคุณหมาวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาไปนู่นไปนู่น
เฮ้ยเราเอ้ยเฮ้ยทางซ้ายมีคนไปถือปืนระวัง
โอ้
โอ้ยมันยิงลูกซอง
โอ้โห
โอ้
แล้ว
ยตายตายตาย
เกมอะไรวันนี้
มันเกมอะไรกูจะไม่รู้เลยเป้าหมายคืออะไรในชีวิตนี้เป้าหมายคืออะไรคือวิ่งอย่างเดียวเหรอ เซอร์เวอร์เหรอ
มาวิ่งเดียวเหรอ
ผมมาตามมาเลยอะดูดิ
วิ่งไปไหนบ้างวะเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้ทั้งนั้นแหละ
มันมันจะมีทิศบอกนี่ทิศอ่าเหนือ
แต่ผมผมไม่มีทิศบอกนะที่ผมไม่ขึ้นอ่ะ
เหนือตก
ดีดี
โอเค
เอ้าเนี่ยผมมีทิศนะมีทิศแล้วบอกมีทิศบอกแล้วด้วยตอนนี้มีทิศบอกแล้ว
เหี้ยมันทุยเก็บ กูไม่ได้ถือไม่ได้แผนที่คุณหมาถือเหรอ
กูกูไม่มีแผนที่เหมือนกัน
เอ้ยผมถือเป็นที่เว้ย
เอา
อ๋อก็แปลว่าแต่ละคนมีหน้าที่เหมือนกันนี่ใครใครแล้วทุกคนมีเข็มทิศป่ะมีเข็มทิศป่ะ
ใช่
มีกูมีกูมี
คุณหมามีไหม
เข็มทิศดูยังไงวะ
เอาแล้วคุณแปลว่าแปลว่าคนมีคนมีแมปจะไม่มีเว้ย
ข้างล่าง ไม่มีโอเค คุณหมามารีบเลยรีบเลยรีบเลยคุณหมารีบเลย
คุณหมา คุณหมาเห็นคุณหมา
ไปทาง
แอม
เห็นคุณหมาเห็นผมไหมที่ผมผมยืนอยู่ไหม
เห็นเห็น
ทางนี้คือทิศเหนือทางนี้คือทิศเหนือที่ผมมองอยู่คือทิศเหนือ
อ่า
คุณหมากดกด
ไหนไหน
เอ็ม ดูเนี่ยทิศเนี่ยที่ผมมอง
ทางนู้นทางนู้นทาง
โอเค
ที่ผมกระโดดน่ะคือทิศเหนือที่
นู้นเหนือ
โอเคโอเคโอเค
ผมมองอยู่น่ะ
แผนที่ดูจากแคมป์ไหนคุณ
โอ้ทิศเหนือใช่ไหมโอเค
อ่ะฮะ
แคมป์
ทิศเหนือ
จากแคมป์
เราเราต้องไป เอ้ย
ไปไหนอะเราไปเราไป tower ก่อนไหม
เร็วๆคุณรีบเร็วๆ
จำได้ไหม
เอ้ยมันอยู่นี่นี่ผมหันหน้านี่เห็นไหม
มันรู้
โอเคงั้นงั้นงั้น
มันมีคนเดินมาเว้ย
รู้ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเรา
เราต้องไปตามทางนู้นน่ะ
เอาแล้วงั้นคนมีแผนที่นำก่อนเลย
เอองั้นเราไป N ก่อนไป N ก่อนไหมไป N ก่อนไป
โอเคงั้นผมเองนะเธอตามผมมาตามผมมาตามผมมานะ
N ก่อนนะคุณ เอามาตอนนี้
โอเค
ทำไม
N อยู่สองคน
เฮ้ยทำไมแมปมันมีให้บอกแค่นี้เองอะโคตรแย่เลยเว้ย
มันตามมาเลยอ่ะเปิดมามันตามเลยอ่ะ
เปิดมามันเอาเลยมันยิงเลยอ่ะมันยิง <laughs> มันยิง
เราเฉียงไปหน่อยไหมเฉียงเฉียงเอ็น
ก็
ดับเบิลยู
เชียง เอ็นดับเบิลยู
เฉียง เอ็นดับเบิลยู
เหรอโอเค
ไปหน่อย
เอ็น ดับเบิลยู นะ
ไป
ไอ้ตอนนั้นมันมีเฮ้ยมันมีบ้านเนี่ยมันมี
ตอนนี้ทางทางที่คุณ
นี่ไงบ้านบ้านบ้านนี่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 
บ้านเนี่ย มีบ้านเนี่ย
อ๋อเหี้ยโอเคมีอะไรบ้าง
อะไรเนี่ยเดี๋ยวเช็คเช็คมีได้วะ
มีกระสุนปืน
กด E เอ้ยมีกด E ได้กด E ได้เฮ้ยอะไรเนี่ย
อุ้ยคืออะไรอ่ะได้มา
Memory
เออ
เอเซพวกเขาพูดอะไรวะแต่ไอ้พวกนั้นแต่มันวิ่งตามมาเรา
ดีซี
ใคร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 วิ่งตามมาไอ้
ต้องรีบไปก่อน กด N ได้
มันวิ่งตามมา
อย่าพูด
กด N
มันวิ่งตามมาเลย
ไปไป วิ่งก่อนก่อน
เดี๋ยวไปแล้วไปแล้ว
กด N ได้กด N ได้กด N ดู Memory ได้
เรียนได้
กด N ดูอะไรกูไม่เห็นมี อะไรเลยอ่ะกูดูไม่ได้อ่ะ
N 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 บอยไม่ได้เก็บวะ
กูกดแล้วมันไม่มีใช่กูไม่ได้เก็บมึงเก็บมึงอ่านเลยกูไม่ใช่สายในเรื่องมึงกูเป็นสายเล่นเกม <laughs> โคตรเกลียดเลย
เพราะว่า they say say that the
เฮ้ย
expression like noise
ต้นไม้ตกใจหมด
โน้ตอะไรสักอย่างอ่ะมันเป็นคำศัพท์แปลกๆไม่รู้อะไรเท่าไหร่
โอ้ คำศัพท์แปลกๆด้วยฮะจังหวะนี้
เฮ้ยเราเราต้องอ่าอะไรว่าอ่าเวทอะไรเวทแปลว่าอะไรลืม <laughs> เวท
เวท
ซึ่งเป็น
เวทอ่ะ ตกตกไหมเอ้ยออกออกออกตกหรือตกตกใช่เราต้องไปไอ้ get get to get to the village อะ
เวทใช่ไหมเราต้องเลี้ยวซ้ายแล้วบอยถ้าจะไปเวทต้องเลี้ยวซ้ายละ
โอเคโอเคโอเคงั้นไปเลย
ไปเลยไปเลย
ซ้ายหน่อยซ้ายอีกซ้ายอีกซ้ายอีกตรงนั้น
ก็ก็ซ้ายก็ W เลยนะ W เลยอะ
คุณหมาตามมาบ้านคุณหมาอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ยตามตามมาปะเนี่ยตามเฮ้ย
เอาชิบเอา หมอกหมอกหมาเลยไม่เห็นแล้ว
เดินเดินกลับไปก่อน
ดูเช็คก่อน อี
เฮ้ย
เฮ้ยกูได้เสียงใครเดินอ่ะใครเดินอ่ะ มึงเหรอ
นี่คุณหมาปะ
เฮ้ยไม่ใช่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 
ไหนอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมายิงกูแล้ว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 
ยืนหรือเปล่า ไปหาคุณหมาไปหาคุณมีแผนที่เหรอ
มีชิบะ
ไอ้คุณมันเอ้ยเอ้ยผมเจอคุณหมาแล้วผมเจอคุณหมาแล้ว
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ นี่นี่นี่ผมเห็นแล้ว
เห็นแล้ว หมาวิ่งไปวิ่ง
ตามมา
ไปไป
ไปตรงไปตรง
ตามมาตามมาตามมา
ไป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 
ไปวิ่งไปวิ่งไป
ตามมาตามมา
ไปไปไปไอ้เหี้ยไม่ไอ้เหี้ยแม่ง
เลยไป
โอ้
ยิงกูนัดหนึ่งกูเจ็บมากกูเลือดเท่าไหร่วะเนี่ย
รีโหลดโอ้โห เอ๋ละเกมผีอะไรก็ดี
ไม่รู้เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยมันตามมาอีกแล้ว
เฮ้ยเพลงขึ้นเพลงขึ้นเพลงขึ้นอะไรอะไรอะไรเพลงขึ้นอะไรอะโอ้ทางซ้ายกูมาทางซ้ายทางซ้ายกูมาไล่ใครอะมาไล่ใครอะ
อะไรอะไร โอ้
มาไล่ใครอะ
เออ
มาไล่มาไล่มาไล่กูรู้รู้แล้วมาไล่ใครมาไล่คุณหมาไปดูดิเห็นปะ
ไม่รู้ดิมัน
ไอ้คุณหมาไล่คนมีแผนที่
เชี่ยมาเอาคนมีแผนที่ก่อนเหรอแย่แล้ว
เกมที่
ผมต้องตามคุณหมาไปอยู่ดีอะทำไงอะมันไม่มีแผนที่
เรา
เชี่ย
มาตรงไปก่อนตรงไปเรื่อย
มันมันบอกให้เราอ่ะมันบอก มันบอกให้เราไป นี่หมู่บ้าน
โอเคโอเคคุณไอ้บอยอยู่ไหน
กูกูกูเดินตามคุณหมามาอยู่อะมึงเดินทิศเอ็นอะมึงเดินทิศเอ็นมาเรื่อยๆเลยฟุก
เอาเอานี่ไงนี่ไงอะไรทาง
เอาเอาเพลงดับแล้วเพลงดับไปแล้วอะ
เอาปั๊ม
รถไฟรางรถไฟ
รถไฟอ๋อ
รางรถไฟเอามันตามมาอีกแล้วมันตามกูมา
ตามรางตามรางไหมไม่ต้องตามรางวิ่ง
มาตาม ตามรางเหรอ
เอากูเจอกูเจอข้างบนอะมันมีพื้นที่มัน
ไปเรื่อยคุณ วิ่งวิ่งไปเรื่อย
เออ
รางรถไฟอะไรไม่รู้อะ
วิ่งไปก่อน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 
เออแต่แต่ผมข้ามมาแล้วข้ามมาเราข้ามมาแล้ว
ข้าข้ามมาเหมือนกันอะ
อะไรวิ่ง
มันเพลงมันดังจังว่ามันไม่มันไม่มีไม่มีตัวอะไรไล่กูนะแต่เพลงมันดังอะ
เสียงเพลงได้ไหมเนี่ยปรับได้นี่หว่า
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเรากลับไปเรากลับไปคุณบอยเราต้องกลับไปเรากลับไป
อะไร ทางไหนกลับทิศไหนอะ
โอ้กูหลง
ทิศเดิมที่เราข้ามมาน่ะข้ามอ่านี่มาน่ะ
กูหลง
เอาจริงดิ
หลงกูหลง
ชิบหายแล้วไอ้พวกมันหลงแล้ว
เออเพราะว่า ตรง รางรถไฟแล้วก็ต้องไปตามมันจะมีรถ
เฮ้ยกูเจอใครกูเจอใครกูเจอคุณหมาเนี่ย
ใช่ใช่มันตามผมมาเนี่ย
โอ้แย่แล้วเอาคนแผนที่เอาคุณหมาเอาเดินคุณหมานำเลย ตอนนี้คุณหมาวิ่งทางทิศอีนะ
หลง
ตรงตรงไหนทิศเหนือตรงไหนทิศเหนือคุณบอยเดินไปเลย
เอ๊ะทางซ้ายนี่นี่ทางผมผมยืนเดินอยู่อะ
โอ้ตัวเหี้ยอะไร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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรวะมึงเฮ้ยตัวอะไรวะ
ตัวอะไรวะ
เจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยพวกไอ้พวก
เจอแล้ว
ไอ้ตัวโคตรใหญ่เลย
เจออะไรเนี่ยโอ้โลงศพ
นี่อะไรเนี่ยมันโอ้ลงศพ
โอ้
สาร
ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
สุสานสุสานเหรอ
ไปไปไป
สุสาน
เป้าหมายคืออะไรเป้าหมายคืออะไร
เหนือคือไง สารไง
เราต้องไปทิศเหนือทิศเหนือ
กูไปผมตรงผมตรงที่เหนืออยู่เนี่ย
เออเหนือทางนี้ ทางตรงมันตรง
โอเคตรงทิศเหนือเลยทิศเหนือเลย
โอ้มีต้นไม้เต็มหมดเลยไอ้กูกลัวขนลุกลุกไปหมดแล้วมันเกี่ยวอะไรวะเนี่ย
สาร
โอ้
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
กลัวอะไรวะนั่น้นะ
บอกเลยถาเกมนี้มีหลอด stamina นะบอกเลยกูเตะ
โอ้ถ้ามันมีมีหลอดเต็มเวลาวิ่งกันมันนะมึง
อ๋อ เสียงเสียงหายมันตามมาแน่ๆ
โอ้หาหาหายแล้วหายแล้วเสียงหายแล้ว
มันตามมา
เสียงหายไปแล้วอะ
ทำไม
มันตามมาแน่ๆ
ทำไมหูฟังมันอันนี้วะเฮ้ยต้นไม้อะไรอ่ะ
มันตามมาแน่ๆจะ
ต้นไม้อย่าตกใจอย่าตกใจกับต้นไม้
เอ้ยทำไม
ช่างมัน
เราเราต้องไปทิศเหนือแล้วไปหารางรถไฟที่เราข้ามมาน่ะ
เหนือเหนือเหนืออยู่ รถไฟเราต้องเลี้ยวซ้ายแล้วแหละ
เอาเนี่ย ก็เนี่ยผมเดินทิศเหนือมาเรื่อยๆโอ้
รถไฟอ่ะ
รางรถไฟ
แมปแมปมันใหญ่ขนาดไหนอะ
เอาเราเอ็น
รู้เลย
ดับเบิลยู ไหม เอ็น ดับเบิลยู อ่ะเขียนหน่อยก็ได้เอ้ยเสียงเหี้ยอะไรวะเริ่มเอ็นดับเบิลยู
เสียงเสียงอะไร
แล้วเหนือไปเถอะเหนือเดี๋ยวดีเสียง
อะไรเอาเอาเฮ้ย
อะไร
มันมาแล้ว
เหนือ
ไหน
โอเค
อะไร
เราวิ่งเลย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 
กูวิ่งกูวิ่งกดชิปวิ่งตลอดเสมอสม่ำเสมอร่างกายแข็งแรงมากเลยเนี่ย
แข็งแรงมาก
วิ่ง วิ่งทั้งเกมเลยไม่เหนื่อยเลยไม่หอบเลยเนี่ย
เรา <laughs> no stamina
เออ
I'm stronger
ทำไมมันทำไมมันดูหลอนจังวะแล้วแล้วเป้าหมายแล้วคืออะไรหรือไม่เจอของเราเจอแค่บ้านโง่กับเรื่องไม่รู้อะ
ไม่รู้
เราเราเรา
เราหลงผิด
เราลงทิศอะดิโอ้ทิศ
วิ่งไปไหนวะเนี่ยแม่งโห
เราเรา
อันนี้มันต้องใช้ความสามัคคีไปเผื่อมีคนไปเปิด
สามัคคีอะเมื่อกี้กูเห็นสามัคคีที่ไหนวงแตกไปแล้วสามัคคีมึงอะ เฮ้ยเฮ้ยทางซ้าย
เราต้องไปหมู่บ้านอ่ะ
ได้ยินเสียงอะไรไหมทางซ้ายได้ยินไหม
ฮะ
เสียงเสียงมันกระทางซ้ายอะ
ยิน เรา
เออ
เราเฉียงหน่อยก็ได้ป่ะเราเฉียงหน่อยเฉียงหน่อยก็ได้
เราเรา เนี่ย
เอ็นดับเบิลยู
เอาเอาเฉียงเฉียง
อย่างนี้เหรอ
W อะ
เฉียงมา
โอเคโอเคโอเคยังไงยังไง
เราเดินเราไม่มีจุดหมายทางนั้นเกมที่เกมวิ่งชัด
เหี้ย เสียงอะไร
เฮ้ยพวกกระโดด bhop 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 เฮ้ย
เสียงอะไร พี่ฮอป
เฮ้ยกูเหยียบหัวกูเหยียบหัวเพื่อนได้ด้วยนะมันบูกันได้ด้วยเหรอ
อาจจะได้มั้ง
เนี่ยบูกันได้ด้วยบูกินกันบูดีผีขึ้นขึ้นบ้านวะ
มีคน
วิ่งไปไหนไร้จุดหมายชิบหายเลย้แม่ง
โอ ยเรามันไล่จุดหมายอะ
นักผจญภัยน่ะ
โอ้โหเราเงินทิศเหนือรัวๆประมาณนี้
มันมี bandage ให้มันมีกระสุนปืนให้เรายังไม่เจอของเลยนะ
นี่ ไป เอ็น ดับเบิลยู
เอ็น ดับเบิลยู อะไหนวงบีบยังไง
เดียว
วงบีบยังวะ
เฮ้ยก็วงบีบ
ไอ้พวกบอกอาจจะบีบด้วยตอนนั้น
วงบีบแล้ววงบีบแล้ว
โอ้ยแย่เล่นเล่นเยอะเกินมาแล้วเกมนั้นน่ะ
อ่า
ไม่ใช่ Free Fire นะไอ้สัตว์ ไอ้ยังมีการหันมีการหันมีการหันมามองนะไอ้เหี้ยก็เหี้ยอะไรพวก
พูดถึงเนี่ย อย่าพูดถึงดิโถ
ไม่ใช่ฟรีไฟ
บีฮอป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 
พูดถึง
มีฮอปมีฮอป
พูดถึง Free Fire
อย่าพูดถึงดิแมว
เหี้ยแล้ววะ
แล้วก็มีเสียงแล้วเนี่ย
เราเราต้องหารางรถไฟโอ้มาเมื่อกี้
เราเราเฉียงไป W เลยไหมล่ะ
ไม่รู้ว่าทางทางรถไฟทำไม
ดับเบิลยูเอส อะ
ไปเตรียมไป W ไป
เราเดินมาไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
W ทำไม
ดับเบิลยู เอสไหมเฉียงไป ดับเบิลยู เอสตรงนี้เฉียงไป
ไม่ไม่
ดับเบิลยู เอสก็ได้
เพราะว่าหมู่บ้านมันอยู่เวสน่ะมันอยู่ที่ตะวันตกเลย
โหเฮ้ยอยู่ไกลมากเลยเหรอ
เราเดินมา เอาไปทางนั้นกัน ดับเบิลยู เอส นะ
อะไรนำเลยใครนำเลยกูไปตากล้องกูอยู่ข้างหลังพวกมึงนี่แหละลามึงโดนก่อนกูก็ได้ร้องก่อน
ไปไป
เฮ้ยเฮ้ยอ้าวอ้าวอะไร
โอ้ มันบ้า
อะไร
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 อะไรวิ่งใหม่ใช่ไหม
อะไร
อะไรเฮ้ยอย่าหยุดวิ่ง
ใครใครไปไหนเอ้าคุณมาอยู่ไหน
เฮ้ยอย่าหยุดวิ่งดิเอ้ยฟุกอยู่ก่อนฟุกอยู่ก่อนอยู่ก่อนมึงอยู่เอ
มาอยู่ไหน
ผมแตก
สมึงอยู่เอสเหรอมึงอยู่เอสเหรอ
ผมแตก ผมผมตายผมตาย
เอาคุณหมาตายเหรอ
เออ
เอาเชี่ยแล้วเมื่อกี้ตัวอะไรไม่รู้มันเอาคุณหมาไปกินฟุกต่อไปเป็นเรา ต่อไปเป็นเราแน่ๆ
ใครแล้วเป็นไงเป็นมองเพื่อนเหรอคุณเลยยังไง
เอาพี่คุณหมาตายแล้วคุณหมาเป็นไงอะเกิดใหม่เหรอ
ไม่ไม่เกิดไม่เกิดไม่เกิด
แล้วคุณหมาเป็นมุมมองเพื่อนเหรอมุมมองใครอยู่อะ
ไม่มีมุมมองใครมันมันบังคับไม่ออก
เอา เอาออกเกมมาเลยเหรอเอาเข้ามาใหม่ได้ไหม
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูลองดูลองดู
ไอ้ฟุกมึงอย่ามึงอย่าอยู่เฉยมึงนำไปดิกูกลัวไอ้สัตว์มึงอยู่ยืน
ชีวิต
ยืน
ไม่มีแผนที่ทั้งคู่เลย
เหี้ยแม่งชิบหายแล้วแผนที่เหี้ยแม่งที่ไหนไม่รู้ไอ้คนเป็นแผนที่ตายห่าไปแล้ว ชิบหายแล้ว ไอ้ฟุกมึงเริ่มใหม่ไหม
โอ้ยมึงกูเห็นอะไรตรงนั้นอ่ะ
อะไรเฮ้ยเฮ้ยฟุกขวามีเสียงทางขวาด้วยเฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้ไงนั่นอะไรไปดูดิ
นั่นอะไรอ่ะ อะไรอ่ะเฮ้ยมึงเห็นปะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ว้ายเหี้ยแม่มันยิงปืนใส่กู
ไอ้มันได้ยินนี่มันไม่ได้ยิงดิ
เอาแล้วแล้ว
มันอะไรวะน่ะ
ให้มันยิงใส่ใครอ่ะ
โคตรเหี้ยเลย
อุ้ย กูเกลียดปืนกูเกลียดเสียงปืนชิบหายเลยไอ้พวกเราเข้าไปเราเข้าไปหาไหม เราเข้าไปแบบเจาะไปเลยอะ
ลองดูดิ
มึงอ่ะเออของมึงอ่ะมึงเข้าไปดิมึงอ่ะเข้าไปดิมึงเข้าไปมึงเข้าไปมึงเข้าไปดิ
ลองดู อ๋อได้
มึงเข้าไปดิ
ขนลดเสียงก่อนแป๊บนึงนะ
ได้เลยได้เลยเข้าไปเลย เข้าไปเลย
ลดลดลดเสียง
เข้าไปเลย เข้าไปเลย
โอ้โหแล้วมันก็ต้องไปตายอ่ะ
เออไปไงฟุก อ้าว
โอ้ตาย
อ้าวอ้าวแล้วทำไมกูตายด้วยอ่ะกูไม่เห็นโดนอะไรเลยกูตายพร้อมมึงเลย
อ่าโอเคก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ
<laughs> โอ้ยเหี้ยตัดจบได้ก็เหี้ยโอเคสำหรับใครที่ ชอบคลิปนี้มั้งน่าจะไม่ชอบเลยไอ้เหี้ยดูจากสภาพมันน่าชอบหรอก
ลบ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 เลยลบเลยลบเลย
เกมอะไรวะเนี่ย
มันร้อนจุดหมายจุดหมายแล้วโอเคก็เจอกันคลิปหน้ากันน้องบ๊ายบายจ้าบาย
อันต่อ มาจะ
คุย
จ้า
อันต่อแล้วไอ้เหี้ยไม่เล่นละ
ลบทิ้ง <laughs> โอ้ยโคตรเหี้ยเลยแม่ง
พูดเหี้ยอะไรเนี่ย
วันต่อต่อแล้วไอ้เหี้ย
I wake up a little, feels the same, and I wish that I could change for the better.